สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาตามติดชีวิตน้องโชค ลูกนกตกรังที่เก็บมาเลี้ยงนะคะ เราปล่อยมันแล้วนะคะ เอามาปล่อยที่บ้านสวนค่ะ แต่ปล่อยแล้วมันก็ไม่ไปไหนค่ะ มันก็ จะอยู่เลาะๆแถว สวนนี่แหละค่ะ เห็นไหมคะ มันจะหากิน จิ้งหรีด แล้วก็หอยทากค่ะ กินพวกหนอนพวกแมลงต่างๆนะคะ นะคะ มันก็จะคุ้ยเขี่ย หากินแถวนี้แหละค่ะ ปล่อยแล้วก็ไม่ไปไหนค่ะ ก็อยู่แถวๆนี้ ให้ดูนะคะ เพราะมันคุ้นกับเราแล้วค่ะ แต่ว่าคนอื่นมันจะไม่คุ้นนะคะ มันก็กลัวอยู่ค่ะ พอดีปลูกต้นตะขบไว้ด้วยต้นหนึ่งนะคะ มันออกลูกมันสุก โชคมันก็ จะไปเก็บกินลูกตะขบด้วยค่ะ เอามาอยู่บ้านสวนอาหารเยอะค่ะ มันหากินเองได้ค่ะ มันฉลาดแล้ว แต่ก่อนต้องได้ป้อนค่ะ มันโตขึ้นเราก็ปล่อยมันอยู่ตามธรรมชาติค่ะ เราไม่ได้เลี้ยงเพื่อกักขังพอดีเลี้ยงให้มันโตแล้วก็ปล่อยมันค่ะ ปล่อยแล้วมันก็ยังไม่ไปไหนเลยค่ะ นี่นะคะ นี่เราทำตะข่ายกันไก่ค่ะ เพราะว่าไก่เยอะ เราปลูกอะไรมันก็มาคุ้ยมาเขี่ยนะคะ ทำให้ต้นไม้พืชผักของเราเสียหายค่ะ เราก็เลยทำตะข่ายไว้นะคะ ค่ะ วันนี้ก็พามาดูโชคลูกนกตกรังนะคะ เราปล่อยมันแล้วมันก็ไม่ไปไหน